Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get.
สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mai The Game โอเค คลิปนี้ผมก็จะมาแจก map เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันนะครับ ที่ผมเล่นไปแล้วก็ลงคลิปล่าสุดนะครับผม ก็เป็น map เอาชีวิตรอดนะเนาะร้อยวันก็ได้ประมาณนี้แหละ <laughs> คือแบบผมเล่นเรื่อยๆไง ไม่ได้เน้นฆ่ามังกร เน้นจบเกมไวอะไรประมาณนั้นนะ แต่ก็คือแบบสร้างให้พอมีพออยู่อะมาเดี๋ยวมาแบบไล่จากล่างขึ้นบนเลยละกันนะครับ ก็สลับทางฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นฟาร์ม monster นะวิมีหมาป่าเยอะมากเลยนะครับ มีอ่าฟาร์มสัตว์นั่นแหละนะครับ มีแกะมีไก่ มีหมู มีวัวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนแบบอ่าทำอาหารได้นะ อันนี้อรุณเขาทำไว้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นปราสาท guardian นะนะ ใครไหวก็มาถมต่อนะ มีเต่าด้วย คือ map ร้อยวันที่แจกเนี่ย มันจะนับเป็นศูนย์วันนะครับ ก็คืออันเนี้ยผมที่จริงผม on มาแล้วหนึ่งวันเนี่ย มันจะขึ้นเลขหนึ่งเห็นไหม ที่จริงอ่ะมันจะนับเลขศูนย์นะ <laughs> เหมือนมันแบบย้าย map แล้วมันก็จะรีใหม่ รีวันใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไล่มาจากทางนี้แล้วกัน ทางซ้ายนะ ทางซ้ายก็จะเป็นโกโก้นะครับ ฟาร์มโกโก้เล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ถือว่าพอกินอ่ะ ตรงนี้ก็เป็น Nether แล้วก็ภายใน Nether เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ คือเข้าไปดูเฉยๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มต้นไม้ พอตัดแล้วก็ปลูกใหม่วนได้เรื่อยๆ นี่ก็เตียงเกิดผมเอง snowman ก็มีอยู่รอบๆนะครับ เอาไว้กันพวก monster เล็กๆน้อยๆ นี่ก็มีต้นไม้นิดหน่อย แล้วก็ฟาร์ม sugar cane อยู่ตรงนี้เลย ใกล้ๆกันก็จะมีฟาร์มฟักทองนะครับผม นี่นี่ sugar cane ฟักทองอยู่ตรงนั้นนะ หีบ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มข้าวหรือฟาร์มแครอทอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ว่าจะทำฟาร์มอะไร ส่วนรางรถไฟตรงนี้นะครับ ก็เป็นฟาร์ม iron golem ก็คือมันจะอยู่ตรงทะเลทรายเลย พอไปถึงสถานีเดี๋ยวก็เห็นฮะ ก็ไปยืน เอ เอฟ เค ได้ แต่ผมไม่ได้ทำห้อง เอ เอฟ เค ไว้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาจุดสำคัญก่อน นี่ก็คือห้อง enchant นะครับ ห้อง enchant นี่อรุณทำใหม่นะครับ ที่จริงมันอยู่ตรงนั้นนะ แต่อรุณทำใหม่ นี่ โอ้โห โคตรเฟี้ยวเลย เดี๋ยวเดินแป๊บ อืม รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนระยะ เอ่อ เปลี่ยนการวางประตูใหม่ ปิดไว้ไปบางที โอเค ของนี่หีบ ของทุกอย่างก็จะอยู่บริเวณตรงกลางนี้นะครับผม บ้านอรุณก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ มันจะโล่งๆนะ เน้นสวยงาม เก็ตไหม Iron Golem ผมก็ทำไว้หลายตัวอยู่นะ เผื่อแบบ monster มันแบบแอบลอดเกิดมา ก็จะได้ทุบได้ แต่ถ้า creeper นี่ก็ไม่ได้ อันนี้ก็คือบ้านหลังแรกนะ ที่ผมอยู่ตอนนี้ เนี่ยครับ แต่เดี๋ยว map ที่ผมแจกอ่ะ มันจะนับเป็นศูนย์วันใหม่นะ เพราะว่ามันเป็น map ที่เราเล่นบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมใช้วิธีการเปิด map เนี่ย เป็นแบบการเปิดเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ก็คือให้อรุณเข้ามาเล่นด้วยได้แบบใช้ ไอ พี ในการเข้าเล่นนะ เวลาย้าย map มามันก็จะนับศูนย์วันนะครับผม ประมาณนั้น โอเค ก็เดี๋ยว เอ้ย ลืมอีกอย่างหนึ่งทางลงเหมือง เออ แล้วก็ห้องใต้บันไดตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะ ตรงนี้คือทางลงเหมืองนะ เป็นเหมืองหลักที่ผมใช้ลงไปหาแร่นะ ตรงนี้เลย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ map เอาชีวิตรอด โอเค ใครที่อ่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ ใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยว่าต้องการคลิปแนวไหนนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม